ขอนำส่งการแบ่งปัน เกี่ยวกับคัมภีร์บทที่ ยี่สิบหก จากท่านอาจารย์เจ้า วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความโกรธทำลายบุญกุศลได้ ความสงบนิ่งจึงจะนำไปสู่ความสำเร็จ คัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบหก แบ่งปันและอำนวยพร เดือนแห่งความท้าทาย ท่อนที่ ยี่สิบแปด ต่อไปนี้คือคติธรรม จากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบหก อบรมบ่มเพาะประมุข แปด หากการกระทำของเราสามารถเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่นมีความใฝ่ฝันมากยิ่งขึ้น ไปเรียนรู้ ปฏิบัติ และพัฒนาตนเองมากขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าเรามีศักยภาพของการเป็นผู้นำ และมอบผืนดินเล็กๆ ให้เขาพัฒนา เมื่อมอบสวรรค์น้อยๆ ให้คนอื่น เท่ากับมอบสวรรค์ให้ตนเอง เก้า อารมณ์โกรธเดือดดาล สามารถระเบิดบุญกุศลที่สะสมไว้ให้กระจุยกระจาย ความโกรธคือเพชฌฆาตมือหนึ่งของสุขภาพ ถูกผู้อื่นเคารพยกย่อง ไม่แน่ว่าเป็นเรื่องดี ถูกผู้อื่นเหยียดหยาม บางครั้งเป็นการส่งเสริมให้ฉันเติบใหญ่ คำโบราณเคยบอกว่า เมื่อใดที่แบกรับการถูกเหยียดหยาม หรือความทุกข์ เมื่อนั้น ภัยพิบัติในตนกำลังจะถูกสลายไป สิบ ความคิดสามารถกำหนดชะตาชีวิต หัวสมองจะบุ่มบามไม่ได้ เพราะจะทำให้เสียรากฐาน มองที่ข้างใน สำรวจตนเองสำคัญที่สุด คนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ มักรีบร้อน เก็บเกี่ยวดอกผลหลังจากปลูกหว่านได้ไม่นาน ก็เอาผลกำไรคืน แต่ไม่รู้ว่า เมล็ดพันธุ์ควรปลูกหว่านช่วงใบไม้ผลิ และควรเก็บเกี่ยวช่วงใบไม้ร่วง ดังนั้น รวบรัดเวลาจะทำให้งานเสียหาย สิบเอ็ด วัตถุภายนอก เช่น ลาภยศเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ และความทะเยอทะยาน เป็นเหมือนบ่วงที่ยึดจิตภายในไว้ หากกายกับใจจมดิ่งอยู่ในแสงสีเสียง ไม่สามารถกลับสู่ความสงบนิ่ง พลังลมปราณภายในจะถูกล้างผลาญ ทำให้คนเรานับวันยิ่งกระสับกระส่าย วิตกกังวล สุดท้ายเข้าสู่วังวนแห่งความแก่ชรา และโรคภัยไข้เจ็บ วัตถุ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เผยแพร่วันที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เจน เมธีภาค แปลภาษาไทย เนตรทราย คุรุจิตธรรม ผู้อ่าน